ค่ะส่วนทางด้านพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ทางด้านเทศบาลนครยะลาก็มีการมอบทุนการศึกษานะคะ 301 ทุนค่ะ กว่า 2 ล้านบาทนะคะ ช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาด้อยโอกาสในพื้นที่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ สำนักการศึกษาเทศบาลนครยะลานะคะ ได้มีการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา และการให้ความช่วยเหลือนักเรียนของเทศบาลนครยะลา โดยมีนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลา กล่าวเปิดให้โอวาทพร้อมชี้แจงนโยบายการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สำหรับโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา และการให้ความช่วยเหลือนักเรียนทางเทศบาลนครยะลา มีการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นผู้ยากจนหรือด้อยโอกาสในเขตเทศบาลนครยะลา ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นให้แก่นักเรียนนักศึกษา ซึ่งทางคณะกรรมการได้มีการพิจารณาคัดเลือกผู้ที่ได้รับทุนการศึกษา และทุนการช่วยเหลือนักเรียนตามเกณฑ์นะคะ รวมทั้งสิ้น 301 คนค่ะจำนวนรวมเงินนะคะทั้งหมด 2,256,750 บาทค่ะ
ค่ะโดยท่านนายกเทศมนตรีนครยะลานะคะก็ได้กล่าวว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่อุปสรรคทางการศึกษาของเด็กและเยาวชนก็คือการขาดแคลนทุนทรัพย์ทำให้ขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะและส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนอีกทั้งยังมีความเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบการศึกษาหรือไม่ได้ศึกษาต่อเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบในวงกว้างจึงให้ความสำคัญและดำเนินการแก้ไขมอบทุนการศึกษาเพื่อในการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองค่ะและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษาและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและมีคุณค่าต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ